โอเคนะคะ ตามสัญญาที่ว่าจะมาอัดคลิปสอนว่าจะเปลี่ยน background ให้กับ Meet ยังไงนะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือ 1 ติดตั้งโปรแกรม OBS Studio แล้วก็ plugin Visual Cam นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมีฉากหลังสีเขียวด้วย คือด้วยความคุณสมบัติของ Meet นั้นมันเปลี่ยนพื้นหลังเหมือนกับ Zoom อะไรอย่างเงี้ยไม่ยังไม่ได้ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือ OBS Studio นะคะ ซึ่งครูก็ทุกท่านก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาได้ ตรงนี้ได้แปะลิงก์นะคะ โปรแกรม OBS Studio กับปลั๊กอินของ Visual Cam มาให้แล้วนะคะคุณไปดาวน์โหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะและอย่าลืมว่าต้องเตรียมฉากหลังสีเขียวด้วยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของ OBS กันบ้าง สมมุติว่าคุณติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะอันดับแรกเลยคุณมาเปลี่ยนโหมดก่อนนะคะ Studio Mode ค่ะ ให้มันมี2แบบ ให้มันมี2หน้าต่างแบบนี้ และสิ่งที่จะต้องจัดการก็คือเราต้องบวกก่อนนะคะ ตัวของ OBS จะทำงานเป็น layer เนาะ เป็นชั้นๆไป ชั้นแรกเราจะ add ในส่วนของตัว Video Capture ของเรามาก่อน Capture Device เข้ามาเลยนะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เราเลือกค่ะ ของเราน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ Boot in เฮ้ ได้แล้วนะคะ สังเกตว่ามันก็จะมีฉากหลัง ทีนี้มันก็สามารถที่จะย่อขยายได้ คุยให้มันคือตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าจะไว้มุมไหนก็ขยับมาตัวนี้น่าจะโอเคแล้วนะคะเมื่อคุณได้อย่างนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาจัดการกับตัววิดีโอเราก่อนโดยคุณครูคลิกขวา หรือทุกท่านคลิกขวานะคะ แล้วเลือกไปที่ฟิลเตอร์นี้มันก็จะเป็นขยับขึ้นนะฉากหลังเราก็ปรับให้มันอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะคลิกขวาที่ Effect Filter ค่ะ Add ค่ะ Add Chroma Key พูดจาเริ่มลิ้นเริ่มพันค่ะนะคะแล้วก็โอเค สังเกตได้ว่ามันก็จะกลายเป็นสีเขียวเราก็จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะแทรก background เข้ามาในนี้ได้นะคะ โอเค ไม่ต้องไปกำหนดอะไรมาก มันน่าจะโอเคละนี่คุณครูก็พยายามปรับได้นะคะ ให้มันถ้าเรามากไปเราตัวเราก็จะหายไปพอดีนะคะแบบนี้โพสไปด้านนี้เห็นไหมคะ เราก็ไม่มีแต่ตัวเรานะคะ ฉากหลังที่เป็นฉากรกๆบ้านเราก็จะหายไปละ ทีนี้เราก็มาถึงเราจะเตรียมรูปภาพมาใส่ข้างหลังของเราได้แล้วนะคะครูก็เหมือนเดิมค่ะบวกค่ะ แต่ทีนี้ก็จะต้องไปที่เลือก Image นะคะคลิกโอเค browse หารูปที่ต้องการค่ะ ทำรูปเห็นไหมคะคุณอยากจะไปอยู่ในส่วนไหนของประเทศอยู่ประเทศต่างประเทศคุณก็ไปหารูปมานะคะ อาจจะไม่ใช่คุณครูก็ได้เนาะอาจจะเป็นนักเรียนก็ได้นะคะที่สนใจผู้สนใจแล้วกันทุกท่านแล้วกันนะคะ ก็โอเคไปสังเกตว่ามันจะทับเราอยู่นะคะแล้วก็มันก็ยังไม่เต็มจอเราก็ขยับ ให้มันพอดีกับหน้าต่างของเรา จากนั้นก็ถึงสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะซ้อนกันอยู่นะคะด้านบนก็จะถ้าเกิดว่ารูปไหน object ไหนอยู่ด้านบนมันก็จะแสดงให้เห็นก่อนดังนั้นเราก็ดึงมาปึ๊บ ค่ะ เรียบร้อยนะคะคุณก็ไป แอดรูปมาได้อีกนะคะอยากจะเพิ่มรูปมาอีกสักรูปนึง เราก็ browse นะคะ เลือกรูปนี้ละกัน แล้วก็ทำให้มันพอดีกับหน้าจอเรา ก็ซ้อนไว้เห็นไหมคะถ้าเกิดจะกลับไปรูปเมื่อกี้ก็หยิบขึ้นมา นี่อย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญอย่าลืม transition ด้วย เห็นไหมคะมันก็จะกลับหน้านี้คือตัวที่จะไปแสดงผลเนาะโอเคพอทุกท่านได้ ถึงตอนนี้แล้วนะคะอย่าลืมว่าสิ่งที่เรา set up ไปเมื่อกี้ก็คือตัว Visual Cam มันโผล่มาที่ไหนก็อยู่ที่ True นะคะหาให้เจอนะคะถ้าไม่เจอคุณครูลอง restart เครื่อง นะคะลงโปรแกรมเสร็จ restart เครื่องไว้ แล้วก็กลับมาดูที่ True ตัวนี้มีไหมเปิดเข้ามาปั๊บนะคะสังเกตได้ว่ามันจะ มีปุ่มให้กดคือ start กับ stop ครูเลือก start ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรปรับเปลี่ยนมากมาย stop อย่างเดียวค่ะเอ้ย start อย่างเดียวนะคะจากนั้นอันนี้ก็คือเรียบร้อยในส่วนของ OBS แล้ว เนาะเรากลับมาดูที่ Meet กันบ้างว่าจะใช้ยังไงนะคะเปิดไว้นะคะถ้าปิดก็ใช้งานไม่ได้นะคะก็คือเราจะใช้ร่วมกันกับ Meet ค่ะ โอเคกลับมาที่ Meet กลับมาที่ Meet นะคะ ทีนี้ Meet อยู่ไหน ตัวนี้นะคะถ้าเกิดคุณครูยังไม่ได้ ในส่วนของตั้งค่าหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ขออนุญาต ปรับ ไปที่ตัว เดิมของเขาก่อน ก็คือตัวนี้ อาจจะช้าหน่อย กล้องไม่ทำงานเนื่องจากว่าเราไปใช้กับ OBS เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ได้ตกใจเราก็มาเปลี่ยนตรง3จุดค่ะ เหมือนเมื่อกี้ข้างๆเลยนะคะเลือกเป็นวิดีโอแล้วก็เลือก OBS Camera เสร็จสิ้น ค่ะ นี่เราก็จะได้พื้นหลังที่ เราต้องการแล้วนะคะแล้วก็ร่วมประชุมได้เลย ทีนี้เราร่วมประชุมปั๊บ ไม่มีใครอยู่ในห้องนะคะเขาเล่นคนเดียว นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เราเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เพิ่มความสนุกสนานให้กับคุณครู แล้วก็ นักเรียนที่เบื่อฉากหลังตัวเองก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ